ผมนึกบอกว่าให้เปิดใจฟังผมไปเรื่อยๆไงทุกคนอ่ะที่กำลังฟังคลิปเนี้ย หรือหลายๆคลิปตามอาจารย์วิทย์นะให้ฟังไปเรื่อยๆมันจะกลับเข้ามาหาตัวเองหมดเลย นะฮะให้รู้ตามผมไปก่อนที่ผมอธิบายไปเนี่ยผมมีวาจาศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วผมเห็นแจ้งผมจะดึงพวกคุณเข้าไปเห็นความจริงเอง นะฮะให้ไปเห็นตัวที่มันหลงอยู่ ฟังไปเรื่อยๆให้มันรู้ไปเรื่อยๆให้มันรู้ไปเรื่อยๆแล้วอย่าไปฝึกสติฝึกสมาธิแบบเขามันจะออกนอกทาง
รู้ถูก ต้องรู้
ให้รู้ถูกรู้เนี่ยกระบวนการที่อาจารย์อุปมาขึ้นมาเนี่ยมันจะรวมลงที่ขันธ์ห้าอายตนะหก นึกออกไหมฮะในขณะที่เรารู้ถูกเราสงบเรานั่งฟังอาจารย์เนี่ยอยู่ไม่ต่อต้านอาจารย์น่ะนั่นแหละสติสมาธิ เขาเรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิที่ควรตั้งมั่น มันเห็นถูกแล้ว นะฮะ ทีนี้มันจะค่อยๆรู้ตรงนี้ไปแต่สุดท้ายมันจะไปคาตัวรู้ตัวนี้แหละ นะฮะถ้าใครทำลายได้เห็นแจ้งไปคือเข้าใจทั้งหมดแล้วอ่ะ
เริ่มต้น
ถ้าไม่ใช่
ต้องเห็นถูกก่อน
ถูก
ถูก ถ้า
แล้วก็ต้องไม่ต้องไปทำสมาธิฝึกสติ
หลง
ทำได้แค่พอหอมปากแล้วงับพักขันธ์ห้าอย่าไปเอาเป็นเอาตายอย่าไปเอาไปจริงจัง แล้วไอ้ฝึกสติไม่ต้องไปฝึกมันมีครบสมบูรณ์อยู่แล้วสมาธิมันแค่พักเฉยๆ นะฮะ อย่าไปหลงมัน คือสัมมาสมาธินี่มันอยู่แบบกับสติอย่างเงี้ยความตั้งมั่นคือการเห็นถูกการโน้มเข้ามาฟังสิ่งที่ผมพูดฟังจนมันเริ่มรู้เริ่มเข้าใจทั้งหมดในขันธ์ห้า นึกไหมฮะพอไม่มีสมาธิกั้นมันจะลอยเข้าไปหามันจะวางไปเองไอ้กะสักกายทิฏฐิศีลปตปามามันจะไม่เข้าไปยึดแล้วเพราะว่ามันไม่ออกนอกตัวแล้วเนี่ย นึกไหมฮะมันจะเห็นถูกแล้ว มันจะเข้ามาหาอาสวะเข้ามาหาสังโยชน์เข้ามาหาปฏิจจสมุปบาทเข้ามาหาขันธ์ห้ารวมลงทั้งหมดเลยอินทรีย์ก็อยู่ตรงนี้ พละอยู่ตรงนี้ สติปัฏฐานสี่รวมลงอยู่ตรงนี้ เมตตากรุณามุทิตารวมในตรงนี้หมดเลยที่เราหมดเลยมันจะปรากฏขึ้นมาอุเบกขาอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะปัญญาก็อยู่ตรงนี้พุทธะก็อยู่ตรงนี้สวรรค์ในอกนรกอยู่ในอยู่ตรงนี้หมดเลย พอรู้ไปอย่างเงี้ยมันก็จะสำนึกผิดของมันเองตัวมโนมันรู้ถูกแล้วมันจะคลายความเชื่อข้างนอกออก วางความยึดมั่นถือมั่นออกไปเหลือตัวมันเองพอมันรู้ถึงที่สุดแล้วถ้ามันไม่แจ้งถูกไหมฟังอาจารย์ที่เข้าใจหมดแล้วแต่มันติดอะไรต้องมาหาอาจารย์
ใช่เลย
ถูกเพราะว่าตัวนี้มันไม่ยอมง่ายๆ
ครับ
มันรู้ถูกหมดแล้วอาจารย์ต้องชี้ให้เห็นว่ามึงหลงอยู่ ที่มึงรู้มาทั้งหมดมันยังไม่ใช่แต่ดีแล้วที่มึงรู้ถูก แค่นั้นเอง
นี่ก็
ให้มันสะดุ้งไอ้ตัวเนี้ย แต่ถ้าใครยังไม่นั่นเนี่ยโอ้ฟังยังไงก็ยังไม่เข้าใจตรงเนี้ยก็ต้องมาเพื่อจะ เปิดความเข้าใจมาก่อนมาปลดล็อกเปิดดวงปัญญาก่อน แต่ถ้าใครเข้าใจได้ ไม่ต้องมาเปิดก็ได้ ไม่ต้องมา นั่นก็ได้ตัวสุดท้ายถ้าเข้าใจปั้งไปเลยอ่ะ มันอยู่ที่ว่าวาสนาเขาสะสมมาขนาดไหนตั้งแต่อดีตเขาก็อาจจะคาตัวนี้ลำล่อลำล่อพออาจารย์พูดเรื่องมโนกรรมหรือมโนวิญญาณมึงหลงรู้หลงคิดหลงปรุงหลงแต่งมันโป๊ะแต่ก็มี แต่เขาจะโทรมาหาผมเอง ส่วนเนี้ยผมให้ฟรี
อาจารย์ให้หมดแล้วนะ
ให้หมดแล้ว 1,000 กว่าคลิปอ่ะ
ให้หมดแล้ว
ครับ
ใครจะมีปัญญา
เชื่อเรา
ใครจะกล้าทำคลิปได้เยอะมากมากเท่าผมวะผมจะทำวันละ20คลิปก็ได้ นั่นแหละ จะมีปัญญาหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ
ก็มาแค่รู้ถูกทางว่าทางรู้ถูกก็พอก็แล้ว
ถ้ารู้ถูกมันก็ดีแล้วแต่ตัวสุดท้ายมันยากไง
ค่ะ ใช่
เพราะว่ามันจะตัวนั้นน่ะมันเข้าใจหมดแต่มันก็ยังมีมันอยู่เนี่ย
ยาก ถ้าเราไม่รู้ถูกเราก็จะไป
ใช่
ปฏิบัติอีก
แต่ถ้าเราเอาสมาธิมากดมันไว้นะพอเข้าใจแล้วก็เอาสมาธิไปเชื่อการทำสมาธิการฝึกสติอีกมันจะไม่ไปต่อตัวเนี้ยมันจะไม่ค้นหามันจะระงับไว้ ที่พรม รักษาความรู้มันไว้ตรงนั้นรักษาตัวมันไว้แค่นั้นมันจะไม่ไปต่อแล้วแต่ถ้าไม่ไปเชื่อว่าเอ้ยต้องฝึกสติต้องทำสมาธิอะไรมันออกนอกทางแล้วนั่นน่ะเพราะมันมีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยที่มันรู้ถูกเนี่ยมันมีสติสมาธิอยู่แล้ว
รู้
มันก็จะไม่ทำสมาธิมันจะมีอยู่แค่ มานะอุทธัจจะ
จ้ะ
อวิชชาสามตัวเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าเห็นได้ก็จบถ้าเห็นไม่ได้ต้องมาให้อาจารย์ชี้ให้เห็น เพราะมันเร็วแล้วมันถึงขั้นละเอียดแล้วตัวเนี้ย นะฮะแค่นั้นเองคุณอย่าไปเสียดายเลยคนละ10 ล้านแค่นั้นเอง <laughs> ถูกไหม ไม่ใช่ จะได้สว่าง มามืดไปสว่างมาสว่างก็ไปสว่างขึ้นอีก ถูกไหมที่นี่ไม่มีมามืดแล้วไปมืดกลับไม่มีมีแต่มึนตึ๊บ <laughs> เพราะมันยังคล่องอยู่เวลามันน้อยไงเพราะทุกคนมาเนี่ยอยากให้อาจารย์ปลดล็อกทีเดียวก็จะสว่างจ้าเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช
ถึง่มึนยังไงก็ยังรู้ว่าถูกทางอยู่อาจารย์
เห็นไหมเพราะตั้งในมันหาที่สุดแห่งธรรมอยู่ไงมันไม่ประมาทไง
อ่า ยังรู้ว่า ต้อง
มโนมันรู้ทั้งหมดอ่ะแล้วมันไม่เอาสมาธิกดไว้ ไม่ไปยึดความสงบความเฉยอ่ะ ความว่างอ่ะ ยังไงตัวนั้นก็ต้องหาที่สุดแห่งธรรมเพราะมันจะต้องดิ้นรนเพื่อหาทางออกแต่เอาสมาธิไปกดมันไว้เอาสติไปครอบมันไว้ พวกมิจฉาทั้งหมดแหละพวกเนี้ยไประงับด้วยสมาธิไปอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ยินดีร้ายอะไรไปรักษาไว้อยู่นั่นน่ะเสร็จเลยรักษาตัวมันไว้ พอรักษามันไว้มันจะไม่ไปต่อมันจะพอแค่นั้น เคยได้ยินเพลงไหมล่ะ ไม่ไปต่อพอแค่นี้ นั่นแหละ มันจะพอใจของมันอยู่แค่นั้นมันจะไม่ตามหาที่สุดแห่งธรรม โอเค จบคลิปเนี้ย สาธุอีกรอบเดี๋ยวก็กลับกันเนาะ